รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจ จอยซ์ ไมเออร์
พระเจ้าทรงเลือกคุณออกมา ไว้เป็นของพระองค์ พระองค์ทรงเลือกคุณ คุณถูกเลือก คุณเป็นคนที่มีค่า พระเจ้าทรงรักคุณ อย่าเอาแต่คิดถึงคนที่ไม่รักคุณ ให้คุณคิดถึงความจริงที่ว่าพระเจ้าทรงรักคุณ และถ้าพระองค์รักคุณ คุณก็ไม่จำเป็นต้องกลัว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการชีวิตเปี่ยมสุขทุกวันในวันนี้ ฉันเชื่อเหลือเกินว่า ฉันเชื่อจริงๆว่ายิ่งคุณรู้ถ้อยคำของพระเจ้ามากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีความสุขกับชีวิต มากขึ้นเท่านั้น วันนี้ฉันจะมาสอนเกี่ยวกับพลังของความคิด คุณอาจจะสงสัยว่าพลังของความคิดคืออะไร มันเป็นความคิดที่จะช่วยให้คุณคิดเพื่อเพิ่มกำลังให้กับชีวิตของคุณ แทนที่จะเป็นความคิดในทางที่ลดพลังชีวิตของคุณลง หรือขโมยเอาพลังในชีวิตของคุณไป คุณอาจจะมองง่ายๆแบบนี้ก็ได้ว่า ถ้าคุณคิดในแง่บวก มันก็จะช่วยเพิ่มพลังในชีวิตของคุณมากขึ้น แต่ถ้าคุณคิดในแง่ลบ มันก็จะลดพลังในชีวิตของคุณลง ฉันขอเริ่มด้วยคำถามนี้ว่า คุณเคยไปหาหมอแล้วอธิบายอาการให้หมอฟัง พอหมอวินิจฉัยอาการเสร็จแล้วก็บอกว่าทั้งหมดเป็นเพราะความคิดของคุณ เราก็คงจะโมโหกับคำตอบที่ได้ แต่ในความเป็นจริงทุกอย่างอยู่ที่ความคิดของคุณ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอาการที่คุณเป็นอยู่นั้นไม่ใช่เรื่องจริง มันเป็นเรื่องจริง ความเจ็บปวดเป็นเรื่องจริง แต่อาการทางร่างกายกว่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกิดจากวิธีคิดของเรา และเราสามารถเปลี่ยนวิธีคิดได้ หลายคนจะชอบคิดว่าก็ช่วยไม่ได้มันคิดไปเอง หลายปีที่ฉันเองก็ทำผิดพลาด ฉันคิดว่าไม่ว่าเรื่องอะไรผุดเข้ามาในหัวฉันก็จะคิดเรื่องนั้นแล้วมารซาตานก็จะพยายามอย่างหนักที่จะยัดเยียดเอาเรื่องต่างๆเข้ามาในความคิดที่จะขโมยความชื่นชมยินดีและชีวิตดีๆที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้เรา แต่คุณสามารถเลือกที่จะคิดได้ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเริ่มเตือนคุณ และสะกิดให้คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณคิดนั้นมันไม่ถูกต้อง และคุณสามารถหยุดความคิดนั้นได้ แล้วคุณสามารถเลือกที่จะคิดในสิ่งที่ดีได้สุภาษิตบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ เจ็ด ได้บอกว่า เพราะเขาคอยนับอยู่ในใจ ถ้าคุณคิดไปในทางที่ดี ชีวิตของคุณก็จะดี ถ้าคุณคิดไปในทางที่ไม่ดี มันก็จะไม่ดี ชีวิตของเราจะเป็นไปตามความคิดของเรา ความคิดจะเปลี่ยนเป็นการกระทำ เราคิดอะไร เราก็จะพูดมันออกมา คำพูดของเรามีผลกับอารมณ์ของเรา มันมีผลกับความสัมพันธ์ของเรากับคนอื่นๆ จริงๆแล้วสิ่งที่เราคิด โดยเฉพาะเรื่องที่เราคิดซ้ำๆ มันมีผลกับชีวิตของเราแน่นอน ฉะนั้น โดยทั่วไปแล้วความคิดของคุณเป็นยังไง คุณเชื่อในส่วนที่ดีที่สุดของคนอื่นไหม หรือคุณสงสัยและความคิดของคุณมักจะไปในแง่ลบหรือเปล่า คุณเชื่อไหมว่าคุณสามารถทำอะไรก็ได้ที่ต้องทำ หรือคุณมักจะเป็นคนที่มักจะพูดว่าฉันทำไม่ได้ มันยากเกินไป มันหนักเกินไป ถ้าคุณคิดอะไรที่ไม่ถูกต้อง คุณเปลี่ยนได้ ใช่แล้วฉันบอกว่า คุณเปลี่ยนได้ มันน่าอัศจรรย์ที่ความคิดของเรามีพลังมาก คุณอาจจะนั่งคิดถึง คนที่ทำร้ายคุณหนักมาก และมันก็ไม่ยุติธรรมกับคุณเลย แล้วหลังจากนั้นไม่นานเท่าไหร่ประมาณห้านาที คุณก็จะได้สัมผัสถึงความไม่พอใจของตัวเอง แต่คุณคิดแบบนี้ได้ว่า ฉันเลือกที่จะให้อภัยคนคนนั้น เพราะพระเจ้าบอกให้ฉันให้อภัย ฉันเลือกที่จะเชื่อสิ่งที่ดีที่สุด ฉันเชื่อว่าเขาไม่ได้ตั้งใจทำร้ายฉัน แล้วคุณก็จะรู้สึกสงบและมีสันติสุข ฉะนั้นทำไมไม่เลือกทำสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นล่ะ มีพลังมากขึ้น แทนที่จะทำสิ่งที่ดึงพลังชีวิตของคุณลง ทำให้คุณอ่อนแอหมดแรงแม้กระทั่ง ทำให้คุณป่วย จงตั้งความคิดและรักษามันเอาไว้ พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ โคโลสีบทที่สามข้อสองจงเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบน หมายถึงเรื่องที่ดี เรื่องในทางบวก อยู่ในทางของพระเจ้า สิ่งที่อยู่สูง ไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนแผ่นดินโลก เราได้รับสิทธิพิเศษที่มหัศจรรย์ เราสามารถเรียนรู้ที่จะคิดแบบพระเจ้าได้ คุณทำได้ด้วยการศึกษาพระวจนะของพระองค์ ถ้อยคำของพระองค์ก็คือความคิดของพระองค์ พระคัมภีร์ยังบอกอีกด้วยว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้า ที่ทรงเรียกสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นให้มีขึ้นเหมือนกับว่ามันเกิดขึ้นแล้ว เรื่องที่ดีก็คือ ถ้าในพระคัมภีร์ได้สัญญาอะไรบางอย่างไว้กับคุณ คุณสามารถพูดถึงพระสัญญานั้นและประกาศว่าคุณมีสิ่งนั้นแล้ว ก่อนที่คุณจะได้รับจริงๆ และคำพูดเหล่านั้นจะลอยอยู่ในอากาศ และช่วยดึงสิ่งที่อยู่ในฝ่ายวิญญาณ ให้ออกมาในฝ่ายโลกฝ่ายเนื้อหนังที่คุณอาศัยอยู่ ฉันรู้ว่าคงจะมีบางคนคิดว่าคุณผู้หญิงคุณเพี้ยนไปแล้ว ค่ะ แต่มันได้ผลจริงๆ ฉันทำมานานหลายปีแล้ว มันก็ได้ผล แต่ฉันรู้แน่นอนอย่างหนึ่งว่าถ้าคุณไม่เชื่ออะไรเลยที่ฉันพูดไป ที่คุณควรจะลองทำก็คือลองไม่คิดอะไรเลยนอกจากเรื่องลบๆแล้วดูว่าสุดท้ายคุณจะรู้สึกยังไง แล้วลองคิดในแง่บวกทั้งวันแล้วดูว่าคุณรู้สึกยังไง แล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่ฉันพูดเป็นอย่างนั้นจริงๆฟิลิปปีบทที่สี่ข้อแปดบอกว่าเราควรคิดอะไรบ้างจงคิดถึงสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่เป็นจริง สิ่งที่น่านับถือหมายถึงสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่ยุติธรรมสิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่น่ารัก สิ่งที่ควรแก่การสรรเสริญ อีกนัยหนึ่งตามที่เขียนไว้ในนี้ก็คือคิดถึงสิ่งที่ดี ฉะนั้นคุณรู้ไหมว่าเราทำได้ เพราะว่าพระเจ้าไม่เคยให้เราทำอะไรที่เราทำไม่ได้ ฉันอยากจะพูดอีกครั้งว่าพระเจ้าไม่เคยบอกให้เราทำอะไรที่เราจะทำไม่ได้ รู้ไหมว่ามันช่วยฉันได้เยอะมากหลังจากที่ฉันเข้าใจตรงนี้เพราะหลายครั้งเรามักจะคิดว่าเราทำไม่ได้ ถ้าพระเจ้าบอกว่าคุณทำได้คุณก็ทำได้ คุณทำได้โดยพระคุณของพระองค์ด้วยความช่วยเหลือและฤทธิเดชของพระองค์ฉะนั้นเมื่อใดก็ตาม ที่คุณถูกขอให้ทำอะไรคุณควรทูลขอพระเจ้าว่าโปรดช่วยลูกด้วย ลูกรู้ว่าลูกทำสิ่งที่พระองค์บอกให้ทำได้ทุกอย่างแต่ลูกทำไม่ได้แน่ถ้าไม่มีพระองค์ ในโรมบทที่สิบสอง อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้ อีกนัยหนึ่งก็คืออย่าคิดเหมือนชาวโลกคิด แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิง คือเปลี่ยนแปลง จิตใจของเรา ค่ะเราเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราหรือเราฝึกคิดให้ดีกว่าเดิมเราเรียนรู้ที่จะคิดในทางที่ถูกต้องโดยผ่านทางการศึกษาพระวจนะของพระเจ้า คุณสามารถศึกษาพระวจนะของพระเจ้าได้อย่ามาอ้างว่าฉันไม่เข้าใจพระคัมภีร์ทุกวันนี้เรามีตัวช่วยมากมายที่จะช่วยทำให้เราเข้าใจพระคัมภีร์และใช้มันเป็นข้ออ้างได้ เรามีบทเรียนพระคัมภีร์ออนไลน์มากมายที่จะช่วยให้คุณเข้าใจพระวจนะของพระเจ้า เอเฟซัสบทที่สี่ข้อยี่สิบสามและให้วิญญาณและจิตใจของพวกท่านได้รับการเปลี่ยนใหม่นี่เป็นเรื่องที่จะต้องทำในระยะยาวมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะเรียนรู้ในภายในครั้งเดียวและไม่ต้องใส่ใจอีกเลยทุกๆวัน ทุกๆวันในชีวิตของฉัน บางครั้งในระหว่างวันฉันจะรู้ตัวว่ากำลังมีความคิดอะไรที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยสำหรับฉัน มันไม่ใช่ความคิดที่ดี มันเป็นความคิดที่ดึงให้พลังลดลง ฉันจะพูดขึ้นมาทันทีเลยว่า ฉันไม่คิดเรื่องนี้แล้วฉันจะแทนที่มันด้วยความคิดในทางของพระเจ้า บางครั้งความคิดผิดๆนั้นก็ดื้อเหลือเกินมันจะย้อนกลับมาซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกบางครั้งคุณต้องต่อสู้ด้วยความเชื่อคุณต้องทำลายมันลงซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกถ้าคุณติดอยู่กับเรื่องเรื่องหนึ่งนานถึงสามสิบวันคิดแต่เรื่องนั้นวนเวียนอยู่ในหัวคุณอาจจะเขียนป้ายติดไว้ที่กระจกเพื่อย้ำเตือนความคิดนั้นให้อยู่ต่อหน้าของคุณ ความคิดของคุณในเรื่องนั้นจะเปลี่ยนไปจากนั้นคุณจะพบว่าคุณจะคิดเรื่องนั้นโดยอัตโนมัติโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องพยายามคิดถึงเรื่องนั้นเลย เอาล่ะจากที่เกริ่นมาทั้งหมดนี้ ฉันขอเริ่มด้วยพลังความคิดประการที่หนึ่งที่อยากจะพูดกับคุณในวันนี้ พลังความคิดที่หนึ่ง ฉันสามารถทำทุกอย่างที่ต้องทำได้ผ่านทางพระคริสต์ ผู้ทรงเป็นกำลังของฉัน เราไม่รู้หรอกว่าวันวันหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไม่ใช่พายุทุกลูกจะอยู่ในคำพยากรณ์อากาศ วันหนึ่งคุณอาจจะวางแผนทุกอย่างเอาไว้แล้ว แต่เมื่อมีโทรศัพท์โทรเข้ามาทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมด บางครั้งก็เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ที่ทำให้เรารู้สึกดี แต่หลายครั้งก็เป็นเรื่องที่ทำให้เราคิดว่า โอ้ไม่นะ ฉันไม่อยากเจอเรื่องนี้ในวันนี้เลย แต่คุณฝึกตัวเองที่จะเชื่อว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณก็สามารถทำมันได้ผ่านทางพระคริสต์ ฉันชอบที่พระคัมภีร์ฉบับขยายความเขียนไว้ ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบสาม ข้าพเจ้าเผชิญได้ทุกอย่างโดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ฟังตรงนี้ค่ะ ข้าพเจ้าพร้อมสำหรับทุกสิ่ง รับมือทุกอย่างได้ ผ่านทางพระคริสต์ผู้ทรงรื้อฟื้นกำลังภายในข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามีเพียงพอในความเพียงพอของพระคริสต์ ฉันชอบมาก ฉันไม่อยากคิดด้วยความกลัวว่า ฉันทำไม่ได้แน่ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆ ฉันต้องทนไม่ได้แน่ๆ ฝึกตัวเองให้เชื่อว่าคุณทำได้ทุกอย่าง ทุกอย่างที่คุณต้องทำ ผ่านทางพระคริสต์ ผู้เป็นกำลังของฉัน เช้านี้ฉันได้คุยกับเพื่อนคนหนึ่งที่ ไม่ชอบการไปหาหมอฟันเอาซะเลย จริงๆมันเหมือนกับเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับเธอ ฉะนั้นถ้าเธอคิดเรื่องนั้น อยู่เรื่อยๆว่า ฉันไม่กลัวหมอฟัน ฉันไม่กลัวที่จะไปหาหมอฟัน การไปหาหมอฟันเป็นเรื่องที่น่าดีใจ มันจะช่วยเปลี่ยนความรู้สึกเธอได้ เมื่อเวลาผ่านไป ฉันเอาวิธีนี้มาใช้กับหลายๆอย่างในชีวิตของฉัน และฉันรู้ว่า ฉันรู้ว่า มันได้ผล ฉันเชื่อว่าฉันสามารถทำทุกอย่างที่ต้องทำได้ผ่านทางพระคริสต์ไม่ได้ผ่านทางจอยซ์ แต่ผ่านทางพระคริสต์ และฉันเชื่อจริงๆว่าพระองค์จะไม่บอกให้ฉันทำในสิ่งต่างๆ ที่ฉันไม่สามารถทำได้ คือพระเจ้าทรงแสนดี เราคิดหรือว่าพระเจ้าจะตรัสว่าจงทำสิ่งนี้ และพระองค์ก็มายืนหัวเราะใส่เราเพราะเราทำไม่ได้ เห็นไหมว่าถึงแม้คุณจะทำตามที่พระองค์บอกให้ทำได้ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อว่าคุณทำได้ คุณก็จะทำไม่ได้ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้ คุณก็จะทำได้ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำไม่ได้ คุณก็จะทำไม่ได้ กิเดโอนเป็นคนหนึ่งที่พระเจ้าทรงเรียกให้ทำบางอย่างเป็นพิเศษ แต่เขาก็ไม่เชื่อว่าเขาจะทำได้ เพราะเขามีท่าทีที่ไม่ค่อยดีกับตัวเอง สิ่งที่พระเจ้าเชื่อในตัวเขา เขากลับไม่เชื่อในตัวเอง ผู้วินิจฉัยบทที่หกข้อที่สิบสอง ทูตของพระยาเวห์ทรงปรากฏแก่กิเดโอนตรัสกับเขาว่า นักรบกล้าหาญเอ๋ย พระยาเวห์สถิตกับเจ้า พระเจ้ามองเขาว่าเป็นนักรบที่กล้าหาญ กิเดโอนจึงทูลท่านผู้นั้นว่าท่านเจ้าข้าถ้าพระยาเวห์สถิตกับพวกเราแล้วทำไมเหตุการณ์ทั้งหมดนี้จึงเกิดกับเราเล่า และการอัศจรรย์ทั้งหมดของพระองค์อยู่ที่ไหนซึ่งปู่ย่าตายายเคยเล่าให้เราฟังว่า พระยาเวห์ไม่ได้ทรงนำเราออกจากอียิปต์หรือ แต่สมัยนี้พระยาเวห์ทรงทอดทิ้งเราเสียแล้วและทรงมอบเราไว้ในมือของพวกมีเดียน เขาพูดตรงกันข้ามกับสิ่งที่พระเจ้าตรัสพระเจ้าเรียกเขาว่าเป็นนักรบที่กล้าหาญแต่เขาบอกว่าโอ้ไม่พระเจ้าพระองค์ไม่ทำอะไรเลยข้าพเจ้าไม่เห็นว่าพระสัญญาของพระองค์จะเกิดขึ้นจริง ข้าพเจ้าไม่สัมผัสถึงการทรงสถิตของพระองค์มานานแล้วค่ะเขามองทุกสิ่งทุกอย่างไปตามเนื้อหนัง แทนที่จะมองในฝ่ายวิญญาณ แล้วถ้าเขามองตัวเองในทางนั้นฉันรับรองได้เลยว่าเขาคงจะพูดออกมาจากปากตั้งนานแล้วเพราะอย่างนี้นี่เองตอนที่พระเจ้าเรียกเขาว่าเป็นนักรบที่กล้าหาญที่ไม่กลัวอะไรเลยเขาเอาแต่พูดถึงเรื่องที่ผิดพลาดในชีวิตซ้ำๆอยู่อย่างนั้น กิเดโอนทูลท่านผู้นั้นว่าท่านเจ้าข้าถ้าพระยาเวห์สถิตกับพวกเราแล้วทำไมเหตุการณ์ทั้งหมดนี้จึงเกิดกับเราเล่าถ้าพระเจ้ามีจริงทำไมเรื่องพวกนี้ต้องเกิดขึ้น ถ้าพระองค์รักลูกจริงทำไมเรื่องพวกนี้จึงเกิดขึ้น ใช่ถ้าพระเจ้ามีจริงเรื่องพวกนี้ไม่เกิดขึ้นหรอก ค่ะ ในโลกของพระเจ้า เราจะไม่รอจนกว่า จะเห็นผลเกิดขึ้นก่อนที่จะเชื่อ เราเชื่อในใจของเราก่อน เชื่อหมดทั้งหัวใจว่าพระเจ้าทรงแสนดีพระองค์ทรงเชื่อถือได้และพระองค์ทรงสัตย์ซื่อ และสิ่งที่พระองค์ตรัสไว้จะเกิดขึ้นจริงแน่นอนมันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นในตอนนี้แต่มันจะเกิดขึ้นแน่แต่เราต้องเชื่อก่อน ฉันเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าพระเจ้าอยากจะทำอะไรให้กับคุณ ไม่ว่าพระองค์อยากจะทำอะไรให้กับฉัน ถ้าฉันไม่เชื่อ ฉันก็จะเสียสิ่งนั้นไปแล้วถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็จะเสียมันไปด้วยพระเจ้ามีแผนการที่ดีในชีวิตของคุณ อดีตที่ผ่านมาของคุณ อาจจะมีแต่ปัญหาไม่หยุดหย่อน แต่ถ้าคุณเป็นแบบนั้นแล้วคุณไม่เข้าใจในสิ่งที่ฉันสอนวันนี้จริงๆก็เป็นไปได้ว่าคุณจะใช้ชีวิตที่เหลือรอรับปัญหาใหม่ๆที่จะเข้ามาอีก คุณอาจจะเอาแต่พูดว่าชีวิตของฉันมีปัญหามากมาย ชีวิตฉันมีแต่ปัญหาจบเรื่องนี้เรื่องใหม่ก็มามีแต่ปัญหาปัญหาเลิกพูดแบบนั้นได้แล้ว เมื่อคุณตื่นขึ้นมาให้คุณพูดว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับฉันในวันนี้พระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับฉัน สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับฉันชีวิตของฉันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดี เรื่องที่ฉันกำลังบอกคุณนี้เป็นเรื่องจริงฉันมีข้อพระคัมภีร์ยืนยันแล้วคุณจะรู้สึกดีขึ้นความชื่นชมยินดีของคุณจะเพิ่มขึ้นสันติสุขของคุณก็จะเพิ่มขึ้นไม่ใช่แค่นั้นคนรอบตัวก็อยากจะอยู่ใกล้คุณมากขึ้นด้วย ถ้าคุณพูดถึงเรื่องดีๆแทนที่จะพูดถึง เรื่องแย่ๆค่ะในที่สุดกิเดโอน ทดสอบพระเจ้า เขาขอหมายสำคัญเพื่อจะยืนยันว่า พระองค์อยากให้เขาทำงานนี้จริงๆ แล้วพระเจ้าก็ให้หมายสำคัญกับกิเดโอนแต่นั่นก็ยังไม่พอสำหรับเขาเขาอยากได้หมายสำคัญอีก พระเจ้าก็ทรงแสนดีที่จะให้หมายสำคัญกับเขาอีก ฉันจะไม่อ่านเรื่องราวทั้งหมดเพราะฉันอยากจะพูดถึงประเด็นที่สำคัญให้คุณได้เข้าใจ ประเด็นก็คือในที่สุดเขาก็ก้าวออกไป ด้วยความเชื่อแล้วทำสิ่งที่พระเจ้าบอกให้เขาทำและแน่นอน มันได้ผล พระเจ้า ทรงสัตย์ซื่อทรงเป็นความจริงและพระองค์ตรัสสิ่งใดสิ่งนั้นได้ผลเสมออีกตัวอย่างหนึ่งอยู่ในกันดารวิถีบทที่สิบสาม ฉันจะ เล่าเรื่องนี้ให้ฟังชาวอิสราเอลเดินทางในถิ่นทุรกันดารมานานถึงสี่สิบปีพระเจ้าได้บอกพวกเขาเกี่ยวกับดินแดนแห่งพันธสัญญาแผ่นดินที่ชื่อว่าคานาอัน แผ่นดินที่เต็มไปด้วยสิ่งดีๆมากมาย เมื่อพวกเขามาถึงชายแดนของคานาอัน พระเจ้าสั่งให้พวกเขาส่งคนสอดแนมสิบสองคนให้เข้าไปดูว่า แผ่นดินนั้นดีจริงๆเหมือนที่พระเจ้าตรัสไว้หรือเปล่า พระเจ้ารู้อยู่แล้วว่าที่นั่นดี ฉันมั่นใจว่าพระองค์ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองกับมนุษย์ และฉันคิดว่าโมเสสเองก็วางใจในพระองค์อยู่แล้วและรู้ว่าที่นั่นดีแต่มีบางคนที่ต้องเห็นก่อนถึงจะเชื่อ ดังนั้นพวกเขาจึงส่งสิบสองคนเข้าไป และพอพวกเขากลับมา พวกเขาบอกว่าแผ่นดินนี้เต็มไปด้วยผลไม้นานาชนิดเป็นแผ่นดินที่ดีมากอันที่จริงพวกเขาตัดพวงองุ่นมาหนึ่งพวง ซึ่งมันเป็นพวงที่ใหญ่มากๆจนพวกเขาต้องแขวนไว้บนท่อนไม้แล้วให้ชายสองคนหามขึ้นบนไหล่ นั่นเป็นพวงองุ่นที่ใหญ่มากๆแล้ว โยชูวากับคาเล็บชายสองคนที่มีความเชื่อเข้มแข็งมากบอกว่าให้เราขึ้นไปทันทีและยึดแผ่นดินนั้นเพราะเราจะชนะแน่นอนโอ้ฉันชอบท่าทีแบบนี้มากฉันทำได้พวกเรารีบขึ้นไปยึดแผ่นดินนั้นเถอะพระเจ้าทรงอยู่กับเราพระเจ้าทรงช่วยเราแน่ แต่อีกสิบคนบอกว่า เราทำไม่ได้หรอก <laughs> มันมักจะมีคนแบบนั้นพวกที่ชอบปฏิเสธ ถ้าฉันบอกว่าฉันทำได้เขาจะบอกว่าเธอทำไม่ได้หรอกอย่าไปฟังสิ่งที่คนอื่นพูดเลยคุณต้องฟังพระเจ้าว่าพระองค์ตรัสอะไรกับคุณบ้าง เราไม่สามารถทำได้ เพราะพวกเขามีกำลังมากกว่าเรา และพวกเขาก็กล่าวร้ายแผ่นดินนั้นพระคัมภีร์บอกว่าเป็นรายงานของมารซาตานในข้อสามสิบสามเป็นคำตอบ ที่นั่นเราจะเห็นคนเนฟิลคนตัวใหญ่ ในสายตาของเราเราเป็นเหมือนตั๊กแตนและเราก็เป็นเช่นนั้นในสายตาของพวกเขา ฉันชอบตรงนี้คุณรู้ไหมสิ่งที่พวกเขาคิดกับตัวเองนั่นแหละ ที่ทำให้เขาแพ้ และถ้าคุณคิดแย่ๆกับตัวเองว่าฉันทำไม่ได้หรอกฉันไม่มีความสามารถ ฉันไม่มีของประทานฉันไม่มีพรสวรรค์ท่าทีของคุณแบบนี้คุณจะทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างและฉันรับรองได้เลยว่าชีวิตของคุณจะแย่แน่ๆแต่ถ้าคุณเริ่มคิดในแบบของพระเจ้า เห็นไหม มีสิบสองคนไปที่นั่น ทั้งสิบสองคนได้เห็นยักษ์แต่มีสองคนเท่านั้นที่เห็นพระเจ้า พระเจ้ายิ่งใหญ่กว่ายักษ์ทุกตัวในชีวิตของคุณฉันบอกว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่กว่ายักษ์ตัวไหนๆในชีวิตของคุณ คุณลองฝึกคิดแบบนี้สักสามสิบวันว่า ฉันทำสิ่งที่ต้องทำได้ทุกอย่างผ่านทางพระคริสต์ หรือจะพูดออกมาดังๆก็ได้ว่า ฉันเข้มแข็งฉันทำได้ฉันสามารถ พระเจ้าทรงอยู่ในฉันพระองค์จะช่วยฉันทำทุกอย่างที่ฉันต้องทำ คุณไม่จำเป็นต้องพูดแบบนั้นทั้งวัน แต่แค่วันละ สองถึงสาม ครั้งตอนที่คุณคิดได้ หรืออย่างที่ฉันบอกติดป้ายไว้หลายๆที่มันจะเป็นการล้างสมองของคุณเอง ในทางที่ถูกต้อง คุณล้างสิ่งเก่าๆออกไปจากความคิดของคุณแล้วแทนที่ด้วยสิ่งดีๆฉันทำทุกอย่างที่ต้องทำได้ผ่านทางพระคริสต์ ฉันเชื่ออย่างนั้นฉันไม่รู้ว่าชีวิตที่เหลืออยู่นี้ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ฉันไม่รู้เลยว่า สถานการณ์ต่างๆจะเป็นยังไงบ้างในชีวิตของฉันแต่ฉันเชื่อว่ามันจะดีแน่ๆและฉันรู้ว่าไม่ว่าพระเจ้าอยากให้ฉันทำอะไรฉันก็จะทำได้แน่นอนฉันบอกว่าไม่ว่าพระเจ้าอยากให้คุณทำอะไรคุณทำได้แน่นอนเปลี่ยนความคิดใหม่ เอาล่ะพลังความคิดข้อที่สองที่ฉันจะสอนคุณในวันนี้ก็คือ พระเจ้าทรงรักฉันอย่างไม่มีเงื่อนไขฉันถูกชำระให้ชอบธรรมกับพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์ว้าว เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อสี่กล่าวว่าดังเช่นในความรักของพระคริสต์พระเจ้าทรงเลือกเรา จงใจแยกเราออกมาเพื่อพระองค์ฉันชอบมาก พระเจ้าทรงเลือกคุณออกมา ไว้เป็นของพระองค์พระองค์ทรงเลือกคุณ คุณถูกเลือกคุณเป็นคนที่มีค่าพระเจ้าทรงรักคุณ อย่าเอาแต่คิดถึงคนที่ไม่รักคุณให้คุณคิดถึงความจริงที่ว่าพระเจ้าทรงรักคุณและถ้าพระองค์รักคุณคุณก็ไม่จำเป็นต้องกลัวถ้าพระองค์รักคุณพระองค์ก็จะดูแลคุณถ้าพระองค์ทรงรักคุณคุณก็ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นเพราะพระองค์ทรงอยู่ฝ่ายคุณ จงรู้ไม่ใช่แค่รู้แบบผิวเผินแต่ให้รู้ลึกๆในจิตวิญญาณว่าการที่พระเจ้ารักคุณนั้นเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากๆ เราซื้อไม่ได้เราไม่คู่ควรจะได้รับ มันเป็นของขวัญที่ให้เปล่าที่คุณจะรับเอาไว้หรือปฏิเสธเริ่มวันนี้ตอนนี้เลยให้คุณพูดว่าพระเจ้าทรงรักฉัน ฉันต้องใช้เวลาเป็นปีที่จะเปลี่ยนความคิดเรื่องนี้ใหม่ ตอนเป็นเด็กฉันเคยถูกล่วงละเมิดมาก่อนฉันไม่ฉันรู้สึกตลอดเวลาว่าฉันมีบางอย่างไม่ถูกต้องฉันเป็นอะไรฉันเป็นอะไร ฉันรู้สึกว่าตัวเองไม่ถูกต้องกับพระเจ้าฉันจะรู้สึกผิดตลอดเวลาแม้แต่ตอนที่ฉันไม่ผิดฉันก็ยังรู้สึกผิด ฉันจะพูดเสมอว่าฉันจะรู้สึกแย่ถ้าฉันไม่รู้สึกว่าตัวเองผิดคือมันเป็นเรื่อง ธรรมชาติของฉันเลยที่จะรู้สึกว่าไม่มีใครรักถูกปฏิเสธมันเหมือนกับว่าฉันทำอะไรผิดตลอดเวลา ถ้าคุณมีความคิดแบบผิดๆมานานมันไม่มีทางเปลี่ยนไปได้ในชั่วข้ามคืน ฉะนั้นฉันใช้เวลาหนึ่งปีศึกษาเรื่องความรักของพระเจ้า อ่านหนังสือทุกเล่มเท่าที่จะหามาได้ที่พูดถึงเรื่องพระเจ้าทรงรักฉัน เปิดดูพระคัมภีร์ทุกข้อที่พูดถึงว่าพระเจ้าทรงรักฉัน แล้วก็เขียนมันออกมา บางครั้งฉันจะไปยืนหน้ากระจกมองตัวเองแล้วบอกว่าพระเจ้ารักเธอ แล้วฉันจะยืนอยู่อย่างนั้นสักพักให้มันซึมซับเข้าไปว่าพระเจ้ารักเธอ ฉันจำไม่ได้แล้วว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนน่าจะประมาณหนึ่งปีที่จู่ๆวันหนึ่งจากที่มันอยู่ในหัวก็เข้ามาอยู่ในใจของฉัน ไม่มีใครจะโน้มน้าวให้ฉันเชื่อว่าพระเจ้าไม่รักฉันได้อีกไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตฉันรู้ว่าพระเจ้าทรงรักฉัน สามสิบสอง สามสิบสาม ปีที่แล้วฉันเป็นมะเร็งเต้านม มันเป็นผลการวินิจฉัยโรคที่น่ากลัว เราอยากจะพูดมากๆเลยว่าฉันกลัว โอ้ถ้าฉันตายล่ะ ถ้าเกิด นึกออกไหม แล้วถ้าผ่าตัดครั้งนี้มันหายไปพักหนึ่งแล้วถ้ามันกลับมาอีกล่ะมารซาตานจะทำให้คุณเอาแต่คิดว่าถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิด แต่พระเจ้าบอกให้ฉันพูดเหมือนเดิมซ้ำๆว่าพระเจ้าลูกวางใจในพระองค์ลูกรู้ว่าพระองค์ทรงรักลูกและทุกสิ่งเกิดขึ้นเพื่อเป็นผลดีกับทุกคนที่รักพระเจ้าและถูกเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์เมื่อก่อนฉันไม่เข้าใจเรื่องนี้เลยฉันเป็นผู้หญิงที่สอนเรื่องความเชื่อสอนว่าพระเจ้าจะรักษาเราแต่ฉันกลับเป็นมะเร็งเต้านม ต้องตัดนมออกข้างหนึ่ง ใช่ค่ะเป็นช่วงเวลาที่ยากมากมันไม่ง่ายเลยแต่คุณรู้ไหมหลังจากนั้นสามสิบสองปี ฉันทำเมมโมแกรมแล้วไม่เจอเชื้ออีกเลย พระเจ้าก็ยังคงดูแลฉันอย่างดี ทุกอย่างคงไม่เป็นแบบนี้ถ้าฉันเอาแต่พูดในแง่ลบตลอดเวลา แต่ฉันจะพูดตลอดเวลาว่ามันจะไม่กลับมาอีก มันจะไม่กลับมาอีก จงเชื่อว่าพระเจ้าทรงรักคุณและมันจะช่วยแก้ปัญหาให้คุณได้เยอะเลย สดุดีบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อสิบแม้บิดาและมารดาของข้าพระองค์ทอดทิ้งข้าพระองค์แต่พระยาเวห์จะทรงยกข้าพระองค์ขึ้นให้เป็นลูกของพระองค์ไม่สำคัญเลยว่าใครในโลกนี้จะไม่รักคุณพระเจ้าทรงรักคุณ พระองค์ทรงรักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข อนุญาตให้ตัวคุณเองเชื่อว่าพระเจ้าทรงรักคุณ สองโครินธ์บทที่ห้าข้อยี่สิบเอ็ดเป็นข้อที่มีพลังมากพระเจ้าทรงทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้บาป พระองค์ถูกทำให้เป็นบาป เพราะเห็นแก่เรา เพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์ ดีมากแค่ไหนที่จะเชื่อได้ว่าพระเจ้าไม่ได้โกรธคุณ เวลาคุณทำบาปคุณสารภาพบาปได้ขอให้พระองค์ยกโทษบาปให้กับคุณแล้วพระองค์จะยกโทษให้คุณทันทีแยกความบาปให้ไกลจากคุณเท่าที่ตะวันออกห่างจากตะวันตกพระองค์จะไม่คิดถึงเรื่องนี้อีกต่อไป พระเจ้ารักคุณ เมื่อไหร่ที่คุณทำผิดให้คุณสารภาพกับพระเจ้าทูลเรื่องนี้กับพระองค์ บอกพระองค์ว่าคุณเสียใจ และฉันเชื่อว่าคุณเสียใจจริงๆทุกอย่างก็จะเรียบร้อยแล้วคุณไม่จำเป็นต้องเสียใจไปอีกยี่สิบห้าวัน ถ้าคุณเอาแต่คิดถึงสิ่งนั้น อีกสามสิบวัน แล้วคุณก็ใคร่ครวญถึงแต่เรื่องนั้น ใคร่ครวญหมายถึงคิดถึงแต่เรื่องเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำอีก ทำไมไม่หลับไปเลยแล้วคิดว่าพระเจ้าทรงรักฉัน ทูตสวรรค์ของพระองค์อยู่ในห้องนี้กับฉันคอยดูแลเวลาที่ฉันนอนหลับ บางครั้งฉันนอนอยู่บนที่นอนแล้วคิดว่าบนสวรรค์จะเป็นยังไง พระเจ้าจะส่งทูตสวรรค์มารับฉันหรือพระเยซูจะมารับด้วยตัวเอง ฉันก็ไม่รู้แต่ฉันรอคอยวันนั้น ฉันไม่กลัวความตาย ฉันตั้งตารอว่าจะเกิดอะไรขึ้น หลังจากชีวิตในโลกนี้จบลงแล้ว